การนำภาพของเราไปสร้างเป็นภาพหน้าปกของในแพลตฟอร์ม meta naruy ที่เป็นหน้า Facebook เรามาเริ่มกันเลย ข้างบนขวามือนะครับ มีการ์ตูนตัวเล็กๆ เห็นไหมฮะ ตัวเล็กๆ จิ้มเข้าไปเลย ก็จะขึ้นมาบรรทัดแรกนะครับ เป็นชื่อของเรา และมีการ์ตูนจิ้มไปที่หน้าการ์ตูนตัวเล็ก ๆ เหมือนเดิม ก็จะขึ้นมาหน้านี้ เสร็จแล้วเราก็ที่ลูกการ์ตูนนะครับ มันจะมีกล้องเล็กๆ จิ้มไปที่กล้องเล็กๆ มันก็จะขึ้น Upload Photo แล้วก็ Select Photo ให้เราจิ้มไปที่บรรทัดแรกก็คือ Upload Photo จิ้มไปเลยครับ มันก็จะเด้งเข้าไปสู่แกลเลอรี่ในคลังภาพของเราก็เลือกเอานะ ด้วยความหล่อความสวย แล้วแต่ตามใจชอบผมผมก็ขอเลือกภาพ มาอย่างนี้นะครับ เราก็ปรับใช้ปลายนิ้วปรับสักเล็กน้อยนะ ให้ดูดีมีฐานะนะทั้งชายและหญิง เสร็จแล้วก็เลื่อนนะลงไปก็มีคำว่า save ภาพก็จะมาตามนี้ เสร็จแล้วเนี่ยข้างหลังภาพเป็นพื้นดำๆนั้น เราก็หาภาพที่มันเป็นรูปเกี่ยวกับธุรกิจ แต่งเองก็ได้ ใช้ระบบ เอ ไอ ก็ได้ หรือจะเอาของทางบริษัทก็ได้ แต่ขนาดภาพเนี่ยเราจะต้องมาปรับให้มันเข้ากับภาพ Facebook จิ้มเข้าไปนะมันจะมีกล้องอยู่ จิ้มเข้าไปอ่ะก็จะเด้งมาเหมือนเดิมนะฮะบรรทัดแรกเลยแรกนะเอาละครับ ผมได้เตรียมภาพไว้แล้ว ปรับแต่งนะฮะเป็นขนาดเข้ากับ ช่องของ Facebook เขาก็คือของ Meta นารวย จิ้มไปเลยครับ เครื่องก็ทำการดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วนะข้างหลังฉากผมก็จะเป็นของ Meta นารวย เป็นแพลตฟอร์มแล้วก็ข้างล่างเป็นรูปผมนะก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการในการนำรูปเข้าไปใส่ไว้เป็นหน้าปก ของแพลตฟอร์ม Meta นารวยหน้า Facebook ก็ลองใช้นิ้วนะครับเลื่อนเลยนะระบบก็จะทำงานให้เราแล้วแต่งหน้าแต่งตาเห็นไหมครับอ่า จิ้มเล็กน้อยนะครับ เพื่อเอาคะแนน <laughs> รับตังค์ เนาะนั่นนะตามมาติดกระจิ้มจิ้มไปเนาะก็นำไปใช้กันได้ไม่เข้าใจก็ดูตามเบอร์ข้างล่างนะครับ สอบถามมาได้เลยยินดีที่จะแนะนำนะครับ